SMG News.
สยาม ES แบตเตอรี่ต้อนรับคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรม ES ยัวซ่าสยามอินดัสทรีจำกัด ต้อนรับ SMG Group 2 Production เมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา คุณเจษฎาเจียมพานทอง กรรมการผู้จัดการและตัวแทนพนักงานบริษัทสยาม ES แบตเตอรี่ ให้การต้อนรับคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรม และคณะทำงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งการเข้าเยี่ยมชมในครั้งนี้ เนื่องจากบริษัทสยาม ES แบตเตอรี่จำกัด เป็นสถานประกอบการโรงงานที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐาน IATF 16949 และมาตรฐาน ISO 14001 ซึ่งตอบโจทย์ไทยและประชาคมโลกในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และการดำเนินโครงการส่งเสริมสถานประกอบการมุ่งสู่อุตสาหกรรมคาร์บอนต่ำประจำปีงบประมาณ 2564 เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บริษัท Yes ยูซ่าสยามอินดัสทรีจำกัด ให้การต้อนรับบริษัทในกลุ่มสยามกลการ ประกอบด้วย 2 กลุ่มบริษัท production ได้แก่ บริษัทสยาม Yes แบตเตอรี่จำกัด บริษัท KYB ประเทศไทยจำกัด บริษัทบางกอกคอมสึจำกัดเป็นต้น ทั้งนี้เพื่อเข้าเยี่ยมชมศึกษาการดำเนินงานของบริษัท ตลอดจนความพร้อม ทั้งการแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกันในการดำเนินงาน